ครับสวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Tzarbikeshop ศูนย์รวมอะไหล่และอุปกรณ์ตกแต่งบิ๊กไบค์ครบวงจรวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวเจ้าท้ายสั้นยึดป้ายทะเบียนนะครับผมเป็นอีกหนึ่งในสินค้ายอดนิยมของทางร้านเลยนะครับตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับผมมีรูยึดไฟเลี้ยวให้ได้สองฝั่งนะครับเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะแล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ได้กับเกือบทุกรุ่นเลยนะครับผม ตัว เหล็กเป็นงานเหล็กตัดเลเซอร์นะครับผมแล้วก็ทำสี powder coat มาอีกชั้นหนึ่งส่วนยึดป้ายทะเบียนครับหนา สาม มิลลิเมตรครับส่วน ตัว ยึดกับตัวรถนะครับหนา ห้า มิลลิเมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าแข็งแรงทนทานมากนะครับไม่ บิ่นไม่งอแน่นอนนะครับผมก็วิธีการติดตั้งนะครับลูกค้าก็สามารถไขน็อตขึ้นไปสองตัวนี้ยึดกับตัวรถได้เลยนะครับผม สามารถลูกค้าสามารถพับแล้วก็ปรับระดับได้ตามต้องการเลยนะเพียงไขน็อตตัวเมียตรงนี้ฝั่งนี้นะครับผมก็วิธีการติดตั้งนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อไปแล้วก็ซื้อไฟเลี้ยวแต่งไปด้วยนะ ก็ สามารถใส่ไฟเลี้ยวแต่งเข้ากับตัวท้ายสั้นตัวนี้ได้เลยนะครับผม ง่ายๆครับสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับตัวนี้ไขน็อตแค่สองตัวนะสำหรับท้ายสั้นแล้วก็ไฟเลี้ยวครับต่อแค่ดำแดงปกติเลยนะครับผม เดี๋ยวลองสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับลูกค้าก็สามารถนำท้ายสั้นตัวนี้นะครับไปต่อ ยึดติดกับตัวรถนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะเพียงเท่านี้ครับลูกค้าก็สามารถติดท้ายสั้นกับไฟเลี้ยว กับรถคุณได้ด้วยตัวเองที่บ้านแล้วนะครับง่ายๆก็ทางร้านก็ขอจบการรีวิว ท้ายสั้นยึดป้ายทะเบียนเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ